สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่องเจ้า Nintendo Switch ตัวโมเดล Mario Red Edition นะครับ มาดูที่ตัวเครื่องกันเลย ตัวนี้เป็นของศูนย์ไทยนะครับเนี่ยครับ มีสติ๊กเกอร์ของ Synnex นะครับ ก็สามารถไปสแกนแล้วก็ไปลงทะเบียนรับประกันกันได้นะครับ ตัว Mario Red Edition นะครับ พอผมเห็นมันออกมาตอนแรกนี่ก็ชอบเลย มาดูตัวกล่องข้างหน้าก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ นี่เป็นรูปเครื่อง ด้านข้าง นี่ครับ ด้านหลัง เป็นนี่ครับ เป็นสติ๊กเกอร์ภาษาไทยเลยนะครับ นี่ตัวกล่องมีพิเศษตรงนี้ เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับ เรามาแกะข้างในกันเลยดีกว่า ข้างในจะมีอะไรบ้างโอเค เรามาดูกันเปิดมาก็จะเจอตัวจอ แล้วก็ตัวจอยคอนซ้ายขวานะครับ เสร็จแล้ว ด้านในกล่องก็จะมี เป็นตัว dock ครับ dock สีแดง แล้วก็จะเป็นสายชาร์จ สาย HDMI แล้วก็ตัว grip ที่เอามาต่อกับจอยคอนนะฮะ ให้มันจับบังคับแบบนี้ได้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่เสียบกับตัวจอยคอนแล้วก็เอาเป็นสายคล้องมือครับ เวลาที่ถอดจอยมาเล่นแบบนี้จะได้ไม่ร่วงนะฮะ ในกล่องก็มีแค่นี้ครับ อ๋อ แล้วปลั๊กไฟนี่ก็จะเป็นแบบ หัวแบบนี้แล้วนะครับ หัวกลมๆ ซึ่งผมคิดว่ามันลำบากนะ เพราะว่าเวลาเราเสียบเนี่ย มันก็จะไปขวางตัวปลั๊กตัวอื่นน่ะ ถ้าเขาออกแบบมาให้มันวางอีกด้านเนี่ย มันก็จะแบบเสียบอย่างนี้แล้วด้านข้างก็จะเสียบปลั๊กอื่นๆได้นะ ตรงนี้ถือว่าออกแบบแย่ไปหน่อย มาดูที่ตัว dock กัน นี่ ตัว dock ตัวนี้ สวย แดงแปรส นี่ครับ จะเป็นมี โลโก้ Nintendo Switch นี่ปักบ่มลงไปนะ นี่ครับ ตรงนี้เป็นรูป mario แล้วก็มีโลโก้ Nintendo นะฮะ ตัว dock ตรงนี้แกะได้เลยครับ งัดออกมาได้เลย ข้างในก็จะเป็นนี่ครับ มีรูป mario แล้วก็มีกิมมิคเป็นรูปเหรียญอยู่ข้างใน ตรงนี้ผม เห็นทีแรกก็เอ้ย โห ชอบเลย ที่เปลี่ยนไปก็คือนี่ครับ ตรงนี้เป็นช่องสายแลนแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ช่อง HDMI ตรงนี้เป็นช่อง USB Type C นะครับ เอาไว้สำหรับชาร์จนะครับ โอเค เสร็จ แล้วก็ เวลาปิดก็กดเข้าไปได้เลยครับ ตัว Joy-Con สีแดงสวยงาม นี่ครับ พื้นผิวเป็นผิวสากๆนะครับ ผมชอบ texture แบบนี้มากเลย มาถึงตัว จอ นี่ครับ จอด้านหลังนี่ แดงแปรส ตัวนี้จะ เปลี่ยนไปไม่เหมือนตัวเก่านะครับ ตัวเก่าจะเป็นแค่ขาตั้งแบบแค่ขีดๆเส้นๆเฉยๆ ตัวใหม่ OLED จะเป็นฝาพับใหญ่ นี่ครับ สามารถกางได้มาถึงนี่เลยนะครับ แบบนี้เลย ตรงนี้เป็นช่องใส่ micro SD นะครับ ตรงนี้เป็นรูชาร์จ ปุ่ม power volume up down นะฮะ ตรงนี้เป็นช่องใส่เป็นเกมการ์ด แล้วก็ตรงนี้ช่องเสียบรูหูฟัง นี่ครับ นี่ช่องใส่จอยคอนปึ๊บ เวลาหันด้านหลังก็จะเป็นแดงทั้งแผ่นเลยสวยงามมากครับ แล้วก็เจ้าตัวกริปที่บอกเมื่อกี้นะครับ เขาจะดีไซน์ให้มันเสียบตรงนี้กึ๊ก กึ๊บนี่ครับ ก็จะเป็น controller ที่สามารถบังคับอย่างนี้ได้ แล้วก็เอาจอตั้งกับพื้น แล้วก็มาบังคับตรงนี้เนาะ เวลาถอดแล้วก็กดปุ่มตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ เนี่ย กดแล้วก็ดึง กดแล้วก็ดึง แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องกันดูดีกว่า ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเลย ผมเปิดเครื่องอยู่ข้างบนเนาะ ขึ้นมาแล้ว ฟึบ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ